ช่วงที่สองสนับสนุนโดยน้ำดื่มตราสิงห์นะครับและช่วงที่สองนี้เป็นเรื่องราวของหนูน้อยตัวเล็กๆอายุ สิบสอง ขวบเช่นเดียวกันนะครับที่ที่บ้านมีฐานะยากจนต้องอยู่อย่างเร่ร่อนไม่อยู่เป็นหลักแหล่งเพราะต้องคอยนอนอยู่ตามไซต์งานต่างๆแต่สิ่งที่น่าเศร้าครับคุณผู้ชมครับล่าสุดเราได้ข่าวมาว่า น้องอาจจะไม่มีที่อยู่อีกต่อไปเพราะอะไรนี่คือเรื่องราวของผู้เข้าแข่งขันท่านที่สองครับเชิญชมครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสิรินภาใหม่เกิด อายุ สิบสอง ปี เรียนอยู่ชั้นป หก โรงเรียนบ้านหนองตะแต้ม จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ หนูมีพี่น้อง ห้า คนค่ะ นี่คือพี่น้องทั้งหมดของหนูค่ะ นี่คือน้องซีค่ะ อายุ ห้า ขวบค่ะ นี่คือน้องทีม อายุ เจ็ด ขวบค่ะ นี่คือน้องครีม อายุ สิบ ขวบค่ะ และนี่ก็น้องกันค่ะ อายุ สาม เดือนค่ะ ก็ไม่มีบ้านอยู่ค่ะ ต้องมาอาศัย แคมป์คนงานก่อสร้างอยู่ค่ะ ตรงนี้ค่ะที่พวกหนูนอนกันค่ะ มีพ่อ มีแม่ แล้วก็มีน้องอีกสี่คนค่ะ หนูรู้สึกอบอุ่นค่ะ เพราะว่าได้นอนเบียดกันค่ะ
พ่อของน้องดรีมทำอาชีพกรรมกรก่อสร้างค่ะรายได้วันละสามร้อยค่ะส่วนแม่ก็ถ้าเขามาจ้างไปทำความสะอาดถากหญ้าก็จะไปค่ะรายได้ก็วันละสองร้อย สามร้อยสิ่งที่ประทังชีวิตได้ทุกวันนี้คือนี่ค่ะยอดผักบุ้งผักบุ้งก็ขึ้นตามนี้แหละค่ะตามป่าที่เราอยู่ข้างๆข้างๆแคมป์คนงานนี่แหละค่ะ ทุกวันนี้ห่วงลูกว่าเราอยู่แคมป์คนงานพอเขาย้ายที่ทีเราก็ต้องไปทีลูกไม่ได้เรียน ลูกต้องแบบอายุเยอะแต่ว่า ซ้ำชั้นอะไรอย่างเงี้ย
สวัสดีครับผมคุณครูเจี๊ยบครับเป็นคุณครูของน้องดีมนะครับน้องดีมนี่เป็นเด็กที่โตเกินอายุครับอ๋อเขาจะมีความรับผิดชอบทั้งทางด้านครอบครัวครับแล้วก็ด้านการเรียนคือรู้ว่าฐานะที่บ้านเขายากจนหลังจากเลิกเรียนแล้วน้องดีมก็จะมีไปรับ ร้องเพลงตามวงดนตรีต่างๆหรือตามงานวัดต่างๆพอเงินที่ได้มาเขาก็เอาไปให้กับคุณพ่อคุณแม่เขาเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในบ้านเพราะยังมีน้อง เล็กๆอยู่อีกสี่คนแต่ในขณะเดียวกันการเรียนเขาก็ไม่ละทิ้ง ในระดับผลการเรียนเขาอยู่ในระดับเกรดเฉลี่ยสาม
หนูอยากมาร้องเพลงในรายการจันทร์พันดาว เพื่อจะได้แบ่งเบาภาระของแม่และพ่อค่ะ และที่เหลือก็จะได้มาซื้อข้าวให้น้องกิน และน้องก็จะได้มีกินทุกมื้อค่ะ
ขอต้อนรับเด็กหญิงสิรินภาไหมเกิดหรือน้องดรีมหมายเลขสามสิบสี่ครับ สวัสดีค่ะน้องดรีม วันที่ตัดสินใจเขียนจดหมายเข้ามาในรายการ เล่าเหตุการณ์วันนั้นให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ก็พวกหนูหลับกันหมดแล้วก็ แอบเห็นพ่อแม่เขานั่งร้องไห้ แต่ไม่รู้ว่าเหตุผลอะไร แต่รู้ว่าพ่อแม่เขาคงไม่สบายใจแน่ที่ว่าร้องค่ะ
คุณผู้ชมครับนี่ฮะจดหมายที่น้องดรีมเขียนมานะครับ ประโยคแรกเลยนะครับที่เขียนหนูสงสารพ่อกับแม่ค่ะ บางครั้งหนูเคยเห็นพ่อกับแม่นั่งร้องไห้ ตอนที่หนูและน้องหลับ แต่หนูก็ไม่รู้ว่าจะช่วยยังไง บางวัน เราต้องกินไข่ใบเดียวกันทั้งครอบครัว แต่ หนูก็ไม่เคยเห็นพ่อกับแม่ บ่นเลยสักคำเดียว ตอนนี้อาศัยอยู่ในแคมป์คนงานก่อสร้าง ไม่มีบ้านอยู่ ถ้ามีเงินสักก้อนหนึ่งจะได้ไปซื้อที่อย่างที่น้องดรีมบอก ปลูกผักเลี้ยงปลา มีที่ทำมาหากินของตัวเอง คุณพ่อกับคุณแม่จะได้ไม่ต้องเหนื่อย ต้องขออนุญาตพูดคุยกับคุณแม่สักนิดหนึ่งนะครับ คุณแม่ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ลูกสาวของเราคนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
เขาทำได้ทุกอย่างที่ ไม่ให้แม่ร้องไห้ ไม่ให้น้องอด หิ้วปูน หนูก็ทำ เก็บขยะ คุยขยะมาไล่กวด หนูก็ทำ ขออย่างเดียวแม่อย่าร้องไห้นะ พ่ออย่าร้องไห้นะ หนูท้อ นี่คือเด็กคนนี้ค่ะ
ภูมิใจอะไรในตัวลูกสาวเหรอครับ
ภูมิใจที่เขาเกิดมาเป็นลูกของแม่
ครับ
บางครั้งแม่อาจจะโมโห อาจจะเอ็ดบ้าง ว่าบ้าง ตีบ้าง แต่น้องไม่เคยโกรธแม้แต่ครั้งเดียว น้องรู้ว่าแม่ ทำไปเพราะ แม่มีปัญหาในครอบครัว น้องพยายามดิ้นรนที่จะหาเงินมาใช้หนี้ไม่อยากให้ใครด่า ไม่อยากให้ใครด่าพ่อด่าแม่
มีอะไรอยากจะบอกลูกสาวคนนี้ไหมครับ
สู้นะลูก แพ้ชนะ หนูก็ยังเป็นลูกแม่นะ
สำคัญที่สุดแล้วนะครับ ขอบคุณมากครับคุณแม่ครับ เอาละครับ น้องดรีมครับ ถ้าวันนี้น้องดรีมได้เงินหนึ่งล้านบาทไป น้องดรีมจะเอาไปทำอะไรครับ
ครึ่งหนึ่งจะเอาเป็นทุนการศึกษาหนูและน้องๆค่ะ อีกครึ่งหนึ่งก็จะเอาไปซื้อที่แล้วก็ปลูกบ้านค่ะ
วันนี้จะร้องเพลงอะไรครับ
นักร้องบ้านนอกค่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับอย่าลืมนะครับถ้าชื่นชอบในเรื่องราวและอยากจะให้กำลังใจน้องดรีมนะครับให้พิมพ์หมายเลขสามสิบสี่แล้วส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่ สี่เจ็ดเจ็ดเจ็ด แปดแปดแปด นะครับทำให้เต็มที่นะครับกับบทเพลงที่ชื่อว่านักร้องบ้านนอกครับเชิญครับ
เมื่อสุริยนต์ ยังสนธยา ม นกกาก็บินมา สู่รัง ให้มาคิดถึงท้องทุ่งนา เสียจัง ป่านชะนี้คงคอยหวังเมื่อไรจะกลับบ้านนา เมื่ออยู่เมืองกรุงใจก็มุ่งแต่อยากจะดัง ด้วยความหวัง อยากจะเป็นดารา ลำบากลำบนก็ จะทน ก้มหน้า ก่อนจะจากบ้านนา เพื่อนมันว่า ให้อายก่อนจากบ้านนาเพื่อนมันว่าให้ช้ำสวงไปเป็นนักร้องให้เขาลวง มันเจ็บในสวงไม่ หาย ไม่เล่นไม่ดังจะไม่หันหลัง กลับไป ทุกวันคืนนอนร้องไห้ อีกเมื่อไรจะโชคดี เมื่อสุริยนต์ ยังสนธยา จะกลับบ้านนาตอนชื่อเสียงเรา มี จะยากจะจนถึงอดจะทนเต็มที่ นักร้องบ้านนอกคนนี้จะกล่อมน้องพี่ และแฟน เพลง
พี่ยงครับ
เก่งมากร้องเพลงได้ดีเสียงกว้างกังวาน อันนี้ต้องจำเอาไว้เลยนะว่า เราเนี่ย มีเสียงเป็นทรัพย์รักษาและก็ดูแลให้ดีฝึกฝนให้ดีและที่สำคัญคือเราเรียนรู้ให้มากๆฟังเยอะๆจะทำให้เราร้องได้ดีกว่านี้มากขึ้นอายุแค่นี้ทำได้ขนาดนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วส่วนเรื่องราวชีวิตเนี่ย ทุกคนเกิดมามันก็เจอแบบนี้แหละนะ ก็ไม่อยากจะให้ไปคิดมากในเรื่องของชีวิตสู้กันต่อไปลูกหวังว่าวันหนึ่งจะได้เห็นศิลปินตัวน้อยๆคนนี้น้องดรีมคนนี้เป็นศิลปินที่มีชื่อเสียงในอนาคตนะลูกนะขอเป็นกำลังใจให้สู้ๆครับลูก
ขอบคุณครับ พี่เอกครับเชิญครับ
หนูเป็นคนมีเสน่ห์มาก เวลายิ้ม ดูดีมาก เป็นเด็กที่แบบ ดูแล้วเหมือนกับไม่ได้มีปมปัญหาอะไรเลย นะครับ แล้วที่สำคัญ ลุงว่าลูกเป็นคนที่มี มีวุฒิภาวะความเป็นผู้นำสูงมาก สิ่งที่ลูกพบเจอในวันนี้ ก็อยากจะบอกว่า ถ้าวันนี้ ไม่มีคนเลวเนี่ย ลูกก็จะไม่รู้จักคนที่ดี แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่มีหนี้เนี่ย ก็ไม่รู้จักคำว่าประหยัด แล้วถ้าเกิดว่าเราไม่มีนัด ก็คนนั้นจะไม่รู้จักคำว่าเวลา แล้วถ้าหากว่าคนนั้นไม่มีน้ำตา ก็ไม่รู้จักใจของคน มันเป็นเรื่องของธรรมชาติ คนที่เป็นคนโตอย่างลูก ความคิดแบบนี้การกระทำแบบนี้ ลุงทายอนาคตได้ว่าลูกพาครอบครัวนี้รอด เอ่ออยากทราบอีกนิดถึงว่าเหลือเวลาอีกนานแค่ไหนเรื่องเวลาที่บ้านหลังนี้ที่กำลังจะไม่มีที่จะอยู่แล้ว
พรุ่งนี้ค่ะ
พรุ่งนี้เลยเหรอลูก แล้วถามต่อ ถ้าพรุ่งนี้ ไม่มีที่จะอยู่ ลูกจะไปอยู่ที่ไหน
ก็ยังไม่รู้ว่า
คือตอนนี้ยังไม่รู้เหรอลูก
ยังไม่รู้ค่ะ
อ่ะ เดี๋ยวเราว่ากันลูก
ขอบคุณมากครับพี่เอกครับ
แสดงว่าชีตจริงๆด้วย
พี่ไฮครับ
อืม เป็นคำถามคำเดียวเลยนะ
ช็อกเลย
ที่ทุกคนก็ก็ช็อกเหมือนกัน ฟังหนูเล่าเรื่องเนี่ย หนูชินชากับความลำบาก ความ ที่เราไม่มีข้าวกิน ความที่เราจะต้องต่อสู้วันให้หมดวันไป มันชินชาใช่ไหมลูก
ค่ะ
เกิดได้เงินล้านขึ้นมาเนี่ยหนูทำตัวถูกไหมลูก
มันยังเป็นแค่ความฝันอยู่ค่ะเพราะว่ายังมันมันยังไม่ได้มาถึงวันนั้น
นี่ไงความบริสุทธิ์ของความรู้สึกที่เขาเขารู้สึกยังไงเขาก็พูดออกมาอย่างนั้น เป็นเด็กดีดีแล้วลูกแต่หนูต้องสู้ต่อไปชีวิตนี้ยังอีกยาวไกล เป็นกำลังใจให้เด็กตัวน้อยๆค่ะ
ขอบคุณครับพี่ไฮครับ
ไม่ซีดไม่ได้แต่ตัว
พี่อู๋ครับ
เรื่องบางเรื่องผมยังยอมรับว่ายังยังไม่ได้เท่าเท่าน้องเขาเลยครับอือฮึก็เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับตัวผมด้วยครับ แล้วก็ เชื่อว่าต่อไปน้องเขาน่าจะ เจริญ ในทุกๆด้านแล้วกันครับ เป็นกำลังใจให้แล้วกันครับ
ขอบคุณมากครับพี่อู๋ครับ น้องพลอยครับ
ค่ะก็จากที่ได้ฟังแล้วก็ น้ำตาไหล <laughs> ก็ ที่คุณแม่บอกนะคะว่า บางครั้งอาจมี ดุน้องบ้างอะไรเงี้ย พี่ก็อยากให้น้องดีมอ่ะอย่าไปเถียงแม่เขานะคะเพราะว่า บางทีสิ่งที่แม่เขาพบเนี่ย เขาอาจจะไม่ได้บอกเราแต่ว่าพี่อยากให้น้องดีมอ่ะเข้มแข็งไว้คอยดูแลน้องๆและครอบครัวและพี่เชื่อว่าสักวันหนึ่งเนี่ยแววตาความตั้งใจของน้องเนี่ยจะทำให้น้องประสบความสำเร็จค่ะ
ขอบคุณมากครับน้องพลอยครับ ว่ากันว่าชีวิตของคนเรานั้นจะมีคุณค่า ก็ต่อเมื่อ ที่เราใช้ชีวิตของเรา อยู่เพื่อผู้อื่นมากกว่าตัวเอง เหมือนอย่างที่น้องดรีมครับตอนนี้ ที่น้องดรีมใช้ชีวิตอยู่เพื่อน้องอยู่เพื่อแม่อยู่เพื่อพ่อ ไม่ว่าจะลำบากหรือต้องผ่านอุปสรรคต่างๆมากมายแค่ไหน คำว่าพี่สาวคนโตคำเดียว ที่ทำให้น้องดรีมนั้น ก้าวข้ามสิ่งเหล่านั้นมาได้ มันจึงได้ถูกพิสูจน์ครับคุณผู้ชมครับว่าถึงแม้ว่าเรานั้นจะมีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากัน แต่มันก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณเองครับว่าคุณจะใช้เวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้ให้คุ้มค่า และทุกลมหายใจที่มีอยู่นี้ให้คุ้มค่าและมีความหมายมากที่สุดนั้นคุณจะทำอย่างไร ตอนแรกพี่ก็มีความเชื่อแบบที่พี่ฮายพูดว่า หนูเหมือนว่าจะไม่สะทกสะท้านกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นในชีวิตแต่หลังจากที่พี่เอกได้พูดคำนั้นออกมา หนูมีจุดแตกหักขึ้นมาแสดงว่าหนูซ่อนความเจ็บปวดไว้ข้างในใช่ไหมคะ งั้นพี่อยากจะบอกน้องดรีมว่า ไฟเนี่ย มันจะไม่มีทางร้อนเลยถ้าหนูไม่เข้าไปใกล้หรือไม่เอามือเข้าไปแตะ ความทุกข์ในใจก็เหมือนกัน มันจะไม่มีทางหนักได้เลย ถ้าหนูไม่แบกมันเอาไว้ ชีวิตคนเรายังต้องก้าวไปอีกไกล หนูมีความสามารถมีเสียงที่พระเจ้าประทานมาให้อย่างที่พี่ยงบอก และด้วยความกตัญญูของหนูพี่มั่นใจ ว่าหนูจะต้องประสบความสำเร็จ ขอให้หนูฝันให้ไกลและไปให้ถึงให้ได้และที่สำคัญขอให้หนูเป็นลูกกตัญญูและเป็นคนดีแบบนี้ต่อไปเรื่อยพี่เป็นกำลังใจให้นะครับเอาละครับคุณผู้ชมครับช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่เดียวนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ามาพบกับคุณหญิงลีศรีจุมพลนะครับเจ้าของบทเพลงที่ชื่อว่าขอใจเธอแลกเบอร์โทรและหญิงลันลาช่วงหน้าห้ามพลาดเด็ดขาดครับ
ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา